โตโยต้าไฮลักซ์ 2026 ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดเพื่อเป็นรถกระบะที่ทันสมัยและแข็งแกร่งที่สุดในตลาด ดีไซน์ด้านหน้านั้นโดดเด่นด้วยกระจังหน้าใหญ่ที่ดุดัน พร้อมไฟหน้าเลดทรงโฉบเฉี่ยวที่มาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด เพิ่มความสว่างและความคมชัดในการขับขี่ในทุกสภาพแสง ด้านข้างของตัวรถได้รับการออกแบบให้มีเส้นสายที่คมชัดและดุดัน เสริมด้วยซุ้มล้อขนาดใหญ่ที่ช่วยเพิ่มความแข็งแกร่ง มาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่ออกแบบมาเพื่อการใช้งานทั้งบนถนนทั่วไปและการขับขี่แบบออฟโรด ภายในห้องโดยสารของ Hilux 2026 ถูกพัฒนาให้มีความหรูหราและทันสมัยมากยิ่งขึ้น ด้วยเบาะหนังคุณภาพสูงการตกแต่งด้วยวัสดุพรีเมียม และหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับระบบเชื่อมต่อที่ครบครัน ทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงคุณภาพสูงเพื่อประสบการณ์การขับขี่ที่เหนือกว่า ในด้านสมรรถนะ Hilux 2026 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ ให้กำลังแรงม้าและแรงบิดที่มากขึ้น เพื่อการขับขี่ที่ทรงพลังและมีประสิทธิภาพสูงสุด อีกทั้งยังมีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่ปรับได้เพื่อการขับขี่ที่ยอดเยี่ยมในทุกสภาพถนน นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาในด้านความปลอดภัย Hilux 2026 มาพร้อมกับระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ครบครัน เช่นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ และระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน เพื่อให้ผู้ขับขี่มีความมั่นใจและปลอดภัยยิ่งขึ้น สำหรับผู้ที่มองหารถกระบะที่สามารถตอบโจทย์ทั้งการใช้งานทั่วไป การใช้งานหนักและการขับขี่แบบออฟโรด โตโยต้าไฮลักซ์ 2026 คือตัวเลือกที่ไม่ควรพลาดด้วยดีไซน์ที่ล้ำสมัยสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมและเทคโนโลยีที่ครบครันที่พร้อมให้คุณได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ที่เหนือกว่า